สวัสดีครับ ผม Anusorn Mornsuwan นะครับ จะพูดต่อจากครั้งที่แล้ว หน่อยหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ที่อาจจะไม่หน่อย <laughs> พูดไปเรื่อยๆมัน นึกไม่ออกแล้วก็หยุดพูดนะครับ ก็เท้าความนิดหนึ่งก่อนไปถึงบางคนอาจจะเคยเข้าไปสนใจอ่านเรื่องราวต่างๆใน Anusorn Mornsuwan .blogspot.com นะครับ ก็คือ ผมจะเท้าความไปถึงตัวเมนหลักที่ผมศึกษาหรือเขียนมันขึ้นมาในนั้น ก็คือพูดถึงความไม่มีตัวตนเนี่ยนะครับหรือความเป็นมีค่าเป็นศูนย์ศูนย์อนันต์หรือความไม่มีเนี่ย อันดับแรกคุณต้องมองเห็นความไม่มีนี้ให้ได้ก่อนก็คือความที่ไม่มีสิ่งใดๆนี่ ไม่มีเลยไม่มีพื้นที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้น ไม่มีเซลล์ไม่มีสสารไม่มีคือความไม่มีอะไรนะครับ ความไม่มีเนี่ย ตัวตนอันใดหรือความไม่มีเนี่ยเป็นผู้ทำให้สิ่งต่างๆนั้นได้มีรูปปรากฏขึ้นนะครับเหมือนเป็น พื้นหลังที่ผมบอกไว้ในความจริงของชีวิตนะครับที่พูดไว้ ก็คือการคิดของคนเราเนี่ยจะคิดด้วยสมองคิดนะครับว่า มันเป็นเรื่องของสมองของมนุษย์ของคนนะครับต้องคิดว่าทุกอย่างนั้นเริ่มมาจากศูนย์หรือจากความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่พื้นที่และมิตินะครับต่อมาสิ่งต่างๆถึงจะเกิดขึ้นทีหลังนะครับรูปปรากฏทีหลังนะครับ แต่ในความจริงนั้นมันเป็นแบบนี้นะครับความไม่มีมิติใดๆเนี่ยความไม่มีรูปหรือความว่างเปล่าเนี่ย นั้นได้ปรากฏเป็นสิ่งของตั้งอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วคือสิ่งนั้นเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่มี หรือเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้วนะครับแต่เพียงปรากฏแล้วไม่ได้ปรากฏเป็น รูปที่เราเรียกกันว่าอัตตาหรือเป็นรูปทรงรูปร่างรูปทรงสามมิติอย่างที่เราเห็นนี้นะครับเป็นรูปร่างรูปทรงแล้วแต่ไม่ใช่สามมิติครับอันดับแรกที่เกิดศูนย์ขึ้นก่อนนั้นเกิดความว่างเปล่าไม่มีขึ้นก่อนไม่ใช่ว่าไม่มีอะไร มันมีสิ่งหนึ่งตั้งอยู่แล้วก็คือสิ่งที่ผมพูดถึงก็คือความไม่มี ตั้งอยู่แล้วสิ่งนั้นก็คือ body แล้วมี body เกิดขึ้นเลย นั้นภายในภพทั้งหมดหรือในเอกภพทั้งหมดในจักรวาลเนี่ย ไม่ได้เริ่มจากความว่างเปล่านะมันเป็นความเข้าใจของสมองนะครับแต่จักรวาลนั้นเอกภพนั้นตั้งอยู่แล้ว ยังไม่มี เหตุมีผลนะครับยังไม่มีเหตุมีผลไม่มี จุดเริ่มต้นเป็นสิ่งของตั้งอยู่แล้วสิ่งที่เรียกว่ามีมิติไม่มีมิติมีสสารไม่มีสสารเป็นเรื่องของกระบวนการ เริ่มกระบวนการเดินทางของเอกภพหรือของภพนะครับหรือว่าการดำรงอยู่นะมันเป็นเรื่องของการดำรงอยู่ พอจะนึกเข้าใจนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเกิดดับก็คือหมายถึงสิ่งที่เกิดก็คือเรียกว่าสิ่งที่ปรากฏเกิดแล้วคืออัตตานะครับสิ่งที่ดับสิ่งที่ยังไม่เกิดนะครับเกิดดับเกิดดับสลับกันไปอย่างนี้ไม่สิ้นสุด มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับไม่ใช่แยกไปเป็นสองวงกลมไปเป็นสองก้อนนะครับมันเป็น เนื้อเดียวกันนะครับก็คือคุณมองออกไปไกลพ้นจากเอกภพไปสมมุติว่านะครับแล้วเราคุณจะเห็นเอกภพความเป็นของมันตลอดกาลก็คือมันกระพริบอยู่ตลอดเวลาก็กระพริบกระพริบกระพริบเป็นสิ่งกระพริบ อยู่ตลอดเวลาก็คือเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้แค่เพียงสิ่งนี้เพียงสิ่งเดียวหรืออาการเดียวนะครับกระพริบ ตลอดเวลาไม่มีวันจบสิ้นได้หรือว่าไม่มีวันหยุดเลยไม่มี DN นะครับ โอเค ทีนี้ผมมาพูดถึงศูนย์เวลานะครับศูนย์เวลาเพื่อที่จะพูดต่อ เพื่อที่คนฟังอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับตอนที่ผมพูดถึงเรื่องของการเดินทางข้ามเวลามันจะมีทางเป็นไปได้ไหมนะครับ ศูนย์เวลาก็คือสิ่งที่ผมบอกว่า zero หรือที่บอกว่าคืออนัตตานั่นแหละก็คือสิ่งที่เรียกว่าความไม่มีนะครับ ศูนย์เวลาหรือ zero เนี่ยหรือจะเป็นสิ่งที่เป็นอนาคตคือสิ่งที่อยู่ในวันพรุ่งนี้10 นาทีข้างหน้านี้ก็คือเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ มันจึงยังไม่มีชิ้นอันจึงไม่มีชิ้นอันจริงๆนะครับแต่เราสามารถคาดคะเนได้อย่างเช่นคาดคะเนไปสิ่งอันที่เราเห็นอยู่นี้มันจะต้องอยู่ในชั่วโมงข้างหน้านี้เราคาดคะเนนะครับแต่ถ้าเกิดบิ๊กแบงเกิดขึ้นเราก็คาดคะเนไม่ได้จบนะครับเนี่ย คือ เราไม่อาจที่จะใช้สมองเราเนี่ยวัดอย่างอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับต้องรอให้สิ่งนั้นเกิดอย่างที่ผมพูดเอาไว้แล้วใน คลิปเสียงคราวก่อนนั้นนะครับ ก็เราต้องรอให้ เซลล์โมเลกุลต่างๆแล้วก็สสารต่างๆอนุภาคต่างๆทุกอะตอมทุกอัตตานี้เกิดความแปรเปลี่ยนไปในแต่ละวินาทีวินาทีวินาทีเพื่อให้เกิดขณะนี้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 เราจึงเห็นภาพแท้จริงที่ปรากฏข้างหน้าเราต่อหน้าเราต่อหน้าต่อตาเราให้เรารับรู้ได้นะครับหากมันยังไม่เกิดปฏิกิริยาภายในขณะนี้ไม่มีปฏิกิริยาใดๆทุกอย่างก็ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับยังไม่หมุนนะครับเข้าใจนะครับ ทีนี้ผมพูดไปถึงต่อไปถึงเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาที่ผมบอกไว้2กรณีใช่ไหมครับ ก็ ทำไมไม่มีคนในอนาคตมาหาเรา กรณีที่1ก็คือ ก็อาจจะไม่มีความสำเร็จเลยก็คือต้องพักโครงการไว้ก็คือศักยภาพของสมองมนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะ ทำได้แล้วคือคิดยังไงก็ตันแล้วไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้นะครับก็เลยต้องเบรกพักโครงการในอนาคตเอาไว้วันข้างหน้าถูกทิ้งร้างก็เลยไม่มีคนในอนาคตเดินทางมาหาเรานะครับ และอีกกรณีหนึ่งก็คือ มีการทดลองสานต่อไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่สำเร็จแต่เกิดกรณีที่เรียกว่าสูญพันธุ์เกิดขึ้นก่อนนะครับของเผ่าพันธุ์ชีวิตกับมนุษย์นะครับ ก็เลยไม่มีคนที่อนาคตเดินทางมาหาเรานะครับ แล้วผมมีกรณีใหม่อีกกรณีหนึ่งก็คือ อาจจะไม่มีคน ที่อนาคตนั้นมาหาเราเพราะไม่มี body รูปร่างอัตตาที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่าวันข้างหน้าวันพรุ่งนี้นั้นยังเป็นศูนย์อากาศอยู่หรือยังเป็นศูนย์เป็น zero ศูนย์เวลานั้นอยู่นะครับ ถ้าหากเป็นกรณีแบบนี้นะครับพวกเราทุกคนที่อยู่ในเวลานี้จะคือเป็นผู้กุมโชคชะตาของเวลานี้ ผู้กุมโชคชะตาหากเราเป็นผู้กุมโชคชะตาของเวลานี้แล้วเราทำสำเร็จมันจะเป็นสำเร็จณตอนนี้นะครับมันจะไปที่อนาคตไม่ได้จะทำได้แต่เดินทางกลับมาที่อดีตนะครับ ถ้าเกิดหากเป็นอย่างกรณีใหม่เนี่ยที่ผมคิดว่าหากมันสำเร็จได้มันจะสำเร็จณนาทีนี้ ไม่ว่านาทีนี้มันจะอยู่ในปีคริสตศักราชที่เท่าไหร่หรือปีพ.ศ.ที่เท่าไหร่ มันจะสำเร็จในนาทีนี้ซึ่งไม่มีนาทีข้างหน้าก็เลยไม่มีคนที่อนาคตนั้นมาหาเรานะครับ ถ้าเกิดสำเร็จได้มันก็จะเป็นทางรอดของมนุษย์ของเผ่าพันธุ์บนโลกนะครับ การเดินทาง ข้ามเวลาแต่มันจะ หากการสำเร็จในกรณีเนี้ย กรณีที่ไม่สามารถเดินทางไปที่อนาคตได้มันไม่มี เพราะว่าไม่มีคนที่อนาคตเดินทางมาหาเราเลยเราจะเป็นคนอนาคตเดินทางไปหาคนที่อดีตเท่านั้น เราจะไปอนาคตของเราไม่ได้ จะไม่มี body นั้น body ของอนาคตปรากฏรอเราอยู่เพราะเราเป็นผู้กุมอยู่ท้ายสุดของเวลาหรืออยู่อนาคตสุดแล้วอยู่ที่สุดของอนาคต ซึ่งอยู่ติดกับ zero เลยอยู่ติดกับศูนย์ อย่างนี้นะครับ เราก็จะเดินทางไปที่อนาคตไม่ได้แต่สามารถเดินทางไปที่อดีตได้เนี่ยทีเนี้ย เรื่องของโครงการ time machine หากสำเร็จดังอย่างที่ผมพูดไว้เนี่ยนะครับเป็นกรณีอย่างเนี้ยมันจะไม่ใช่การเดินทางข้ามเวลาเพื่อเดินทางไปที่อดีต แต่มันจะเป็นการ สร้างอนาคตขึ้นที่ตรงข้างหน้าเหล่านี้นะครับ บางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนกับค่าทางเคมีเพื่อนำมนุษย์เนี่ยเข้าไปในแคปซูล time machine นั้นเนี่ย เพื่อทำให้โมเลกุลเซลล์ต่างๆของร่างกายนั้นถอยหลังหมุนถอยหลังลง คนชราคนแก่เข้าไปในแคปซูลนั้นจะออกมาเป็นคนหนุ่ม ลักษณะแบบนี้หาก time machine ในกรณีที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นกรณีแบบนี้นะ เราจะได้เครื่อง time machine ที่เป็นเครื่องอายุวัฒนะหรือว่าเครื่องทำให้คนหนุ่มสาวได้ตลอดหรือว่ายืดอายุการใช้งานของร่างกายได้ตลอด ในยุคบุกเบิกเริ่มแรกต่อมาอาจจะ วิวัฒนาการไปถึงขั้น ไม่แก่ไม่ตายกันเลยนะครับ ไม่ทราบนะครับเพราะว่าไม่ใช่ในอนาคตอีกแล้วมันจะเป็นณตรงนั้นณตรงนี้ที่ปรากฏ กรณีดังกล่าวนี้ขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะมันจะไม่จำเป็นแล้วที่เราจะต้องเข้าไปในที่อดีตเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรเพื่อระวังอนาคตนะครับอนาคตทั้งหมดเราจะสร้างอนาคตเกิดขึ้นตรงนี้เลยก็คือเผ่าพันธุ์เราที่ยังมีชีวิตอยู่ณวันที่สำเร็จแล้วที่จะสามารถใช้ time machine นั้นได้เป็นแคปซูลอายุวัฒนะหรือแคปซูลทำให้ตัวเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ตลอด คนก็จะไม่สนใจที่จะไปที่อดีตไปเพื่ออะไรเราไม่ต้องไปจัดการกับมันที่อดีตแต่เราจัดการที่ตรงณวันนี้ เพื่อควบคุมอนาคต ก็เท่านั้นเองว่าอดีตนั้นมัน ถูกลบหายไปแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเกิดเป็นเครื่อง time machine เพื่อทำเรื่องนี้ เรื่องยืดอายุ การใช้งานของร่างกายของคนหรือเรื่องทำให้เซลล์นั้น หมุนกลับแล้วเราใช้เซลล์ของร่างกายโมเลกุลของร่างกายใช้ต่อได้ ไปอีกหลายปีอย่างนี้แล้วก็เข้าเครื่องอีกครั้งเพื่อถอยหลังอีกถอยหลังเซลล์โมเลกุลลงอีก เพื่อให้หนุ่มสาวอีกถอยลงทุกครั้งถอยลงทุกครั้งเพื่อให้ตัวอยู่ได้ตลอดนะครับ ก็อาจจะเป็น ลักษณะแบบนี้หากมีความสำเร็จขึ้นจริงๆนะครับจะไม่ได้เห็นในวันข้างหน้าแต่หน้านาทีที่สำเร็จนะครับจึงไม่มีคนที่อนาคตมานะครับเข้าใจนะครับอย่างง ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีของสร้างสิ่งที่อยู่ในวันข้างหน้าให้ปรากฏณวันนี้มนุษย์เราสร้างได้นานแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น การหล่อหลอมโลหะทั้งหลายนะครับอย่างนี้หรือว่าเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยดินถ้าจะรอให้แข็งขนาดเซรามิกหรือเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยต้องปล่อยดินเอาไว้เป็นหลายพันปีนะครับกว่าจะแข็งเป็นหินแข็งเป็นแบบดินเผานั้น เราเอาดินที่นิ่มๆนั้นมาเผาเราก็ได้สิ่งของที่เรียกว่า ภาชนะดินเผานั้นเป็นของที่อยู่ในวันดินที่อยู่ในอนาคตไอ้โถดินเผานั้นนะหรือกระถางดินเผานั้นนะคือดินที่เป็นดินอนาคตที่เราต้องรอเป็นหลายพันปีนะครับนะ การทำให้สิ่งที่อนาคตปรากฏหรือว่ามาก่อนเวลาที่มันควรจะมาเนี่ยคนเราสามารถทำได้นานแล้ว เช่นการหล่อช้อนหล่อโลหะหล่อหลอมโลหะทั้งหลายพวกนี้นะครับ เป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดเครื่อง time machine นั้นเป็นสามารถเกี่ยวข้องกับทางชีวภาพได้นะครับเราจะได้สิ่งที่เรียกว่า เครื่องเวลาชีวภาพเครื่องเวลาของสำหรับเซลล์เนื้อเซลล์ชีวิตเพื่อที่จะ ไม่ให้กระบวนการทำงานของมันเดินหมุนไปข้างหน้าให้มันหมุนกลับถอยหลัง เพื่อจะได้เป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่ตลอดนะครับก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับอันนี้ ก็เป็นสมมติฐานนะครับสมมติฐานยังไงก็ต้องใช้เหตุใช้ผลนะครับที่เอา ครับ พูดต่อถึงเรื่องชีวิต เกี่ยวข้องกันไปเลยนะครับชีวิตที่เราเชื่อกันว่าเดินทางข้ามภพข้ามมิติของเวลานั้นมาก็ที่เรียกว่ามนุษย์ต่างดาวนะครับต่อเลย ก็คือ จากศาสตร์ที่ผมเป็นผู้ค้นบันทึกไว้เนี่ยคนบันทึกเอาไว้นี่ ได้บทสรุปจริงอย่างแน่นอนอย่างมีเหตุผลแล้วว่าสรรพสิ่งนั้นมันไม่ได้ดับสูญหายไปแล้วหายไปเลยนะครับมันจะ วนเวียนแตกดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้ทุกเอกทั้งเอกภพอย่างนี้ไปหมดนะครับ แล้ว ในเมื่อผมเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยสามารถเข้าไปถึงศาสตร์สูงสุดของความจริงสูงสุดแล้ว ทั้งหมดเลยจะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับก็คือพูดง่ายๆคนเราก็ถึงจะเราจะตายแต่เราก็ต้องเกิดมันก็เหมือนเราไม่ตายแต่เพียงแต่รูปร่างหน้าตาเราต้องเปลี่ยนไป หรือเซลล์ต่างๆหรือ body ของเอกภพเนี่ยต้องเปลี่ยนไปทุกครั้งที่มันแตกดับจะต้องเปลี่ยนไปตลอดอย่างนี้ ไม่เคยที่จะซ้ำกันอยู่ได้ ตลอดกาล อย่างเงี้ยหรือมิติรูปร่างรูปทรงเปลี่ยนเป็นมิติอื่นไปเนี่ย ผมเป็นมนุษย์เป็นผู้รู้มันได้แล้วหากเขาเป็นชีวิตที่มีอารยธรรมสูงกว่าเขาจะไม่รู้ได้อย่างไร เขาต้องรู้น่าจะรู้ได้กับการศึกษาค้นคว้าเอกภพทั้งหมดจนเจอความจริงที่ผมเจอเข้าเหมือนกัน เพราะนั้นเขาจะต้องเห็นแล้วว่าเขาอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องทำอะไรก็ได้จะทำเพื่ออะไร หรือถ้าเกิดเขามีเทคโนโลยีข้ามเวลาเขาจะข้ามมาทำไมเขาน่าจะทำแบบที่ผมบอก อยู่ของเขาเพราะมันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยเพราะเขาสามารถทำให้ตัวเองนั้นอยู่เป็นอมตะได้แล้ว มันเป็นการเดินทางท่องเที่ยว เหตุผลน้อยไปนะครับสำหรับการลุมกันมาลงที่โลกหลายๆสายพันธุ์นะครับ โอเค คร่าวๆอีกแล้วนะครับพอสังเขป ผมก็กะว่าจะพอสังเขปไปสัก10-20 คลิปเนี่ย โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ รับฟังนะครับสวัสดีครับ